สวัสดีครับ ผมบกซันครับผม วันนี้นะครับเราจะมาดูศึกการดวลทำอาหารระหว่างเด็กฝึกงานสองคนในปีนี้กันดูนะครับ จะเป็นยังไงมีใครบ้างไปดูกันเลย และตอนนี้ก็ถึงเวลาอันควรแล้วสำหรับศึก Let's Cook Let's อะไรก็ไม่รู้เวอร์ชั่นเด็กฝึกงาน Battle ติงพร้อมไหม
พร้อมครับ
กัน
แน่นอนอยู่แล้ว
ครับผม เริ่มได้
Go to web yeah อย่างแรกคือการเวฟประมาณสามนาทีครับ เพื่อให้ ข้าวเนี่ยโดนความร้อนแล้วก็มันนุ่ม ครับ เอาแล้วบอกครับพี่
ผมจะทำซอสครีมชาเขียว
อืม ไม่ธรรมดา
ซึ่งจะได้มาจาก นี่แหละ ขนมปัง นี่นะครับ มันจะเป็น ซอส เราจะไม่ใช้ขนมปัง เราซื้อมาเอาแค่ครีมมา
ช่างสิ้น
ทิ้งไป
สิ้นดี
ทิ้ง
ทำไมมือคุณถึงสั่นครับ
ไม่มีเหตุผล
วันนี้นะครับ รสชาติจัดจ้านแน่นอน ขอให้ติ่งมันจืดอาหารแม่งแบบไม่มีรสชาติหรอก ของผมเนี่ย ร้อนแรงเหมือนคนทำครับ
แรก คุณกำลังจะทำอะไรครับ
ผมกำลังจะตักข้าวใส่ถ้วยเพื่อที่จะผสมกับ ความร้อนแรงของซอสปลากระป๋องไม่ดิ ไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาแล้วทำทำไมครับ
ตอนเล่น ที่ผมจะต้องใช้อ่ะ คือพริก
ที่เหลืออยู่ที่ออฟฟิศไม่ถือว่าโกง
พริกนี้รู้สึกว่าจะเจอซากแมงสาบอยู่ข้างใน
อ่าก่อนผมก็เพิ่งกินไป
มีพริก
อ่า
พริกนี่
โปรตีน
มันอาจจะไม่เผ็ดมาก แต่ผมจะทำให้มันเผ็ดมาก
เพื่อที่จะแกล้งกรรมการ
ๆใช่ครับ หนึ่งในกรรมการมีคนหนึ่งที่ผมแค้นใจอยู่ คนที่เคยชนะฟีฟ่าผม
นี่ทำอะไรอยู่ฮะ
รอข้าวครับ
รอข้าว
มันจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด
อ่า โอเค
ในขั้นตอนไหนครับ
ขั้นตอนการคลุก
คุณ
กันอ่า
คลุกแล้วก็คลุกครับคลุกไปเรื่อยให้มันเข้ากันอ่ะ ควรจะมีน้ำตาลเล็กน้อยนี่น้ำตาลหรือเกลือวะเนี่ย โอเคน่าจะประมาณเนี้ย
ข้าวคลุกน้ำตาล นี่มันราวกับอาหารที่ผมกินตอนประถมไม่ผิด
ใจเย็นครับถึงเวลาแล้วปลากระป๋อง
ซอส
เฮ้ย
ได้ครับ
โห
ระวังจะได้เลือดนะครับจะได้ไม่ต้องใช้ซอสอีกต่อไป
เลือดผมไม่ต้องใช้หรอกเอาจากคนข้างๆนี่แหละ
คุณข่มขู่เพื่อนร่วม การแข่งขันได้ยังไง
เทลงไป มันไม่ออกอ่ะ
มีอะไรจะข่มขวัญ
เขาต้องออกดิ
บ้างไหม
ออกมาปลาซาดีน
กับคู่แข่งของคุณ
ปลากระป๋องกากากสู้ของฉันไม่ได้หรอก
ทำไมคุณถึงเอาขนมหวานมาใส่กับข้าวล่ะครับ
มันเป็นหนึ่งใน อาหาร
ได้ครับยกตำแหน่งเนี่ย
ที่ ผมว่ามันเข้ากันได้
ที่ประเทศคุณเขากินกันแบบนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
ทำไมคุณถึงเอาปลาออกมาจากกระป๋องไม่เป็นล่ะครับ
ปลาไม่ยอมออกครับ รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
นี่วางแผนหรือเปล่าครับเนี่ย
วางแน่นอนครับในหัว
เลยพูด
ฟังแล้วครับ
การไม่วางแผนของนายมันช่างแย่จริงๆ
แต่แล้วเขาก็แกะเอาขนมปังทิ้งอีกแล้ว
ครับผมบางคนก็สงสัยว่าทำไมเขาถึงไม่ซื้อถั่วแดงมาอย่างเดียว
เกะกะทิ้งไป
ง่ายเพราะมันไม่ใช่ตังค์เขายังไงล่ะ
เดี๋ยวมึงไม่สงสารเด็กที่ดินผมเนี่ย
กินแล้วครับ โอเคเลยพี่ แต่รสชาติมันจะจัดจ้านหน่อย มันแค่ไม่มีสีเขียวอะ
นั่นไงสีเขียว
ฉันให้ยืมได้นะเอาไหม
เอา
นี่
ผมจะลงข้าวแล้วนะครับ
นี่มัน ซอสเขียวไม่พอแล้ว
หน้าตามันจะออกมาเป็นไงวะ
พลาดแล้วสินะ
ขยี้มัน
โอ้ย ล้างมือหรือยัง
ล้างแล้วครับ
เหมือนเมื่อกี้มันเพิ่งไปเข้าห้องน้ำมา
เราจะไม่ให้อภัยผู้ที่ทำเช่นนั้น
โห เป็นซอส
กรรมการทำไม่ไหวแล้วนะครับกรรมการจะกินอีกสักชิ้นหนึ่ง
ใจเย็นครับกรรมการ
ในอันดับหนึ่ง
หน้าก็เข้ม แต่ทำอาหารจืดๆดูเหมือนขี้โกงเลย
ตาย เต็มไปด้วยพ็อป แถมยังเลียช้อนก่อนที่จะมาคลุกลูกคุกกินอีก
เฮ้ย
ไม่ตรงนี้ไม่เอา
ไม่ไม่ได้ไม่เอาแต่มันหมดไปแล้ว
ตัดทิ้งตัดทิ้ง
ดูดูจากความเละเทะของไข่แล้ว
โอ้ นับหนึ่งถึงสามนะครับ
เราต้องขอให้กรรมการไปเร่ง speed แล้วนะครับให้ดูเหมือนโปร
หนึ่ง สองสามยังไม่เสร็จ
เออ หันมือไปด้วย
ผมรู้สึกว่า ของทางคุณลมหวนเริ่มดูเข้าท่าขึ้นมาแล้ว
อ๋อ อย่างนั้นนะ
ในขณะที่อันนี้แลดูเหมือน อาหารแมวผสมกับ อาหารอะไรสักอย่าง
รสชาติอร่อยพี่
เชื่อเลยว่าที่บ้านของเขานั้นต้องไม่ยอมให้เขาเข้าครัวมาอย่าง
ขยะทิ้ง
น่าเสียดาย ตอนนี้กรรมการก็ได้เอาขยะมากินกัน
เฮ้ย
ลองด้วย
ยอดไปเลย
อืมไม่ต้องทำแล้วมั้งเนี่ย เหลือเหลือใส่ไว้
เสียบผมเข้าไปในจอนนี่ นี่คนขำอาหารของผมถ้าชิมก็จะขำไม่ออก
เผ็ด ไม่พาไปเข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำ
แต่มีดมัน
โอ้ย
เฮ้ยเชื่อไหมจอนนี่โคตรเหมือนเลย เหมือนมากเลย
สุดยอดครับ
ใครพูดครับ
ผู้แข่งขันคนนี้ชมตัวเอง
เชื่อไหมถ้าไม่ใช่เรานี่ทำไม่ได้เนี่ย
มันไม่ได้ไว้กินพร้อมกันนะมันกินทีละอย่างนะรู้ไหม เราก็กิน เรามันเป็นการจัดวางใครจะไปบ้ากินขนมปังกับข้าว
อืม โอ้โหไข่
ไม่ใช่ไข่แล้ว
ผมกำลังมองอยู่ว่า ยัดมันใส่ตรงไหนดีวะ
เดี๋ยวนะครับ
อุ้ย
ตอนนี้อาหารของทั้งสองท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้มีชื่อว่าอะไรครับอาหารจานนี้ ลืมครับ
มันคือ ข้าวกล่องพงพงเทพพร้อมทานสารอาหารครบถ้วน
อ่าครับผม ของคุณล่ะครับ
ของผมชื่อว่า ข้าวยำสไปซี่หน้าจอนนี่
อ่าไม่ค่อยจะคล้องจองเท่าไหร่แต่ก็พอไปได้ครับผมและตอนนี้เราก็ได้เวลาที่มาตัดสินว่าผลงานของใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ
แค่นั้นแหละ
โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ผม เอาครับเรามารู้จักกรรมการก่อนเล็กน้อยครับทางฝั่งซ้ายของผมคือ
ผมปอกกี้เบาๆครับ art director ของ Star Pick
อ่าครับผมใช้คนใกล้ตัวนั้นเลยครับทางฝั่งขวา
ผมกันครับ
เป็นกราฟิกของ Star Pick ครับ
ครับทั้งสองคนนี้เชี่ยวชาญเรื่องอาหารเซเว่นเป็นอย่างดีนะครับผมเราก็เลยเรียกมาตัดสินวันนี้
ไม่
ครับผมต่อไปเราก็จะตัดสินกันในสามหัวข้อหัวข้อที่หนึ่งคือความสวยงามสิบคะแนน
โอ้
หัวข้อที่สองคอนเซปต์ความคิดนะครับผมไอเดียนะครับผมห้าคะแนนและหัวข้อสุดท้ายคือความอร่อยห้าคะแนน
ความคิดความคิด
โอ้
โอ้มัน
ไม่อร่อยแน่นอน
น่าจะได้ศูนย์
ครับผมตอนนี้เราก็จะมาเริ่มจากคะแนนแนวคิดก่อนนะครับผมอ่ะเชิญจากคุณบ็อกกี้ก่อนนะครับ
ผมว่าพงเทพนี้ด้วยรูปทรงที่ดูโอเคครับหน้าเหมือนด้วยแล้วก็สื่อความหมายของการเป็นแท็กซี่ได้ดีผมให้ห้าไปมือครับอันนี้สุดยอดครับ
อ่าครับ คนต่อไปครับอ่าคุณกันครับผมให้กรุงเทพเท่าไหร่ครับ
ผมก็เห็นด้วยกับเฮียป๊อกกี้นะครับผม
อ่าครับ
ผมว่ามันสื่อความหมายได้ดีแต่หน้าตาเนี่ย
อือฮึ
<laughs> อ่าเอาคอนเซปต์ก่อนคอนเซปต์โอเคครับผมให้ห้าคะแนนเลยครับ
โอ
อืมครับผมในแง่แนวคิดส่วนตัวผมเองสำหรับกรุงเทพ
้ ต้องมีคนสกัดบ้างครับสกัด
อ่าครับผมค่อนข้างคิดมาดีในเรื่องของสีแท็กซี่อย่างที่เห็นแล้วก็เรื่องของหมวกของอะไรเอ่ยต่อมีอะไรนะครับผมแต่ในแง่ของ compose ภาพผมรู้สึกว่า compose ของจอห์นนี่ลงตัวกว่าในแง่ของการที่จัดวาง
มีไข่ด้วย
กลางอะไรประมาณนั้นแต่เรื่องไข่นี่ผมรับไม่ได้จริงๆนะ <laughs> บอกว่าเป็นกระสุนปืนนี่ผมรับไม่ได้จริงๆครับผมก็นะผมเทพผมให้ไปที่
ไข่คู่แย่จริง
สี่แล้วกัน
อ่า
อ่าโอเค
ครับผม ครับผมมาที่จอห์นนี่นะครับผมเริ่มจากทางฝั่งของกรรมการกันบ้าง
ผม ฮะ <laughs> ผมชอบคอนเซ็ปต์ผมชาวล็อก
อ่าครับผม
ผมชาวล็อก ผมให้ห้าเลยครับ
อีกแล้วเหรอครับมึงพูดคำอื่นเป็นไหม
ใจง่ายมาก
ครับผม art director เราต้องไม่ใจดีแน่นอน
อ่าผม ผมไม่ใจดีครับงานนี้ผมไม่ใจดีแน่นอนครับผม ผมขัดใจหลายอย่างฮะ
อ่าครับมีอะไรบ้างครับ
อย่างน้อยๆก็ไอเนี่ยแหละ
ไข่นี่ตัดทิ้งไปแล้วอันนี้ผมผมไม่ยอมรับแน่นอนครับ
ถึงจะเป็น ถึงจะเป็นของที่เราชอบกินกันเถอะ
ใช่ครับมันอร่อยจริงแต่มันมันไม่ลงตัวอย่างแรงครับแล้วที่บอกว่าสีผิวมันแดงผมว่ามันไม่แดงพอครับถ้าเป็นผมผมจะเอาซอสตบตรงนี้ครับให้มันเป็นสีแดงหมดเลยฮะ
อ่า
อ่า
อ่า ราดหน้ามันอีกทีฮะเพื่อเก็บให้มันสีแดงจริงๆถ้างานนี้ผมให้ สามจุดห้า ครับ
อ่าครับผม
สามจุดห้า
ผมเองพอได้ฟังคอมเมนต์จากเมื่อกี้ผมก็รู้สึกว่าอืมเอาจริงๆแล้วสีมันใกล้เคียงกันมากระหว่างส้มกับข้าวที่ออกเป็นสีโทนเทาๆถ้าใช้ข้าวขาวไปเลยอาจจะตัดกันได้สวยงามกว่านี้หรือเปล่านี่ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดอยู่เหมือนกัน ผมให้เท่ากันแล้วกัน สามจุดห้า ครับสำหรับชิ้นนี้
โอเคครับ
ต่อไปความสวยงาม
พงเทพแย่แน่นอน
ครับผม
พงเทพนี่ความสวยงาม พอดูความสวยงามแล้วมันดูขัดแย้งกันอย่างแรงหลายๆในหลายๆส่วนนะผมรู้ว่า ดูตอนแรกมันดูไม่น่ากินเนี่ยผมว่าถึงงั้นนะ
ดูตอนที่สองก็ยังไม่ได้กิน
ก็ยังไม่น่ากินอยู่ดีฮะซึ่งชามนี้ผมว่าน่ากินกว่าแล้วก็ดูสวยงามกว่านะงั้นชามนี้ ผมให้เจ็ดคะแนน
อ่า
ส่วนชามนี้ผมให้เก้าคะแนนครับผม
โอ้ได้เยอะได้เยอะ
อ๋อ
ครับ
อืม <laughs> ความสวยงามนะครับ ความสวยงาม เอาจากนี่ก่อน ผมว่าเขาทำออกมาหน้าตาดูออกว่าเป็นจอนนี่ อ่า
อ่า
แต่ไข่ ไข่นะครับไข่
ตอนนี้ก็ต้องมีไข่
ไข่ ไข่ มันค่อนข้างที่จะขัดกันมาก ส่วนอันนี้เห็นแวบแรกเนี่ย ไม่กิน ไม่กินดีกว่า
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
<laughs> มันดูมันดูแบบว่ามัน
พอไม่อร่อย
มันไม่เข้ากันนะครับ
อ่า
จาก จากแบบ อะไรขนมปัง
อืม
กับไข่
ครับ
ข้าวสาหร่าย มันไม่ค่อยเข้ากัน ผมเลยแบบว่าคิดว่าน่าจะให้จอนนี่สักเจ็ดครับ
ครับผม
ส่วนอันนี้
โอ้โหเจ็ดนะครับ
สวย ห้าพอครับเนี่ย
โอเคครับโอ้โหเจ็ดคะแนนโอ้
เทพเอาไปห้าคะแนน
โหดโหดผมโหด
โหครับโหดครับ
ผมเองผมชอบอย่างเดียวครับอันนี้ผมชอบหมวกมัน ผมรู้สึกว่าหมวกของพงเทพเนี่ยมีความคล้ายกับหมวกในเรื่องมากเป็นหมวกที่แบบว่าหมวกหนังอะไรประมาณนี้อันนี้คิดมาดี
อ่า อ่า ดูตั้งใจครับดูตั้งใจ
อ่า
อ่าครับผมแล้วก็ไอ้เรื่องสีเรื่องอะไรนี่เป็นเรื่อง concept นะครับผมแต่ความสวยงามผมว่าคอม compose ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ compose มันดูแบบว่าเอียงไปฝั่งหนึ่ง
อืม
ซึ่งอันเนี้ยก็ไม่ได้ดีกว่ามากเพราะว่าไข่มันถ่วงให้มันหนักลงมา
อืม
แล้วก็การมีไข่ก็ทำให้เกิดข้อเสียหลายๆอย่างอย่างที่ว่าเกิดความมั่วว่าไข่มาจากไหนอะไรงั้นด้วยความจริงก็
อ่า
อืม
ไม่จำเป็นต้องมีไข่อาจจะดีกว่าก็ได้
อืม
ครับผมเพราะฉะนั้น ผมให้พงเทพ หก จอนนี่เจ็ด
โอเคครับ
ครับผม
ผมเริ่มสงสารแล้วครับ
อะไรครับ
ไม่สงสารเขานะครับสงสารพวกเรานี่ครับ
นั่นแหละครับถึงช่วงเวลา
ครั้งต่อไปฮะ
ต่อไปต่อ
ผมสงสารแล้วฮะ
ที่เรา ต้องมาตัดสินรสชาติแล้วครับ
ครับครับ
เวลาที่ผมดูรายการทำอาหารเนี่ยเขาจะเป็นช่วงที่มีความสุข
อ่า
ครับ
ที่ได้ชิมอันนี้ทรมาน
แบบคำแรกอืมอร่อยอร่อย
ครับ โอ้โอ้โอ้ไม่ได้เลยครับตอนนี้คือกินแล้วต้องกลืนครับ
ครับผม
อย่าตักเยอะครับอย่าตักเยอะครับสงสารครับ
ไข่นี่คือจะกินก็ได้ไม่กินก็ได้ใช่ไหม
แล้วแต่ครับ
ขายให้กูนะครับ
ขายไม่แยก
ดีอยู่ที่คิด
อ่า
อืม
ไม่น่าเชื่อครับ
ครับผมมีคนอื่น
อ่าผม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 อ่ะ
เชิญครับ
ผมชอบกินลูกตาลูกตา
มันมี
ได้เลย
มันมีความเข้ากันอยู่ในสิ่งที่เขาเลือกมาครับผม
ผมแม่งเอาไป
อืม
เหมือนกับมีรสเผ็ดเหมือนกันอะไรประมาณนั้น
นี่มีไข่ด้วยวะ
อ่าเอาให้ครบเอาให้ครบ
แม่งอ่า
ชัวร์พี่ ชัวร์
ปึ๊บ
อืม อืมอืม
อืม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 
ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เชิญครับ
ผมว่าโอเคโอเค
กลัวครับกลัวครับ
มันมันมันมีความเป็นปลากระป๋องอ่ะ
อืม
เออมันมีปลากระป๋องแบบ
อ๋อ
แต่มันก็เข้ากันได้เข้ากันได้
ข้าวอืม
ผมตักไข่ก่อนนะครับอย่างแรกชิ้นใหญ่หน่อยครับไข่
พอได้ ตอนนี้ เชฟลมหวนเริ่มหวั่นไหวแล้วครับ
ผมสายไข่ฮะ ผมสายไข่ครับ เนี่ยครับคำนี้
เยาวราชนี่เอง
อร่อยแน่นอนครับ
จะสิ้นชื่อวันนี้แหละ ครับผม
หลับตาด้วยหลับตา ดัง
อืม
ครับ ตอนนี้ตอนนี้ตาโบไปแล้วนะครับครับผมอันดับต่อไปนะครับเราจะมาดูกันที่นายพงเทพอะไรสารอาหารครบตัวอย่างเนี่ยจำชื่อไม่ได้แล้วกินได้จริงดิ
วาซาบิวาซาบิ
ได้
อ่า
ต้องลองเอง
ผมว่าเจ็บผมว่าเจ็บ
ข้าวไข่
ผมว่ามีเจ็บ
ราดน้ำปลาไข่เลย
ต้องลองเองครับ
ไม่ลาดครับ
นี่ด้วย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 
ของหวาน
ไม่เขาบอกเก็บไว้ที่ถังสุด
เขียวๆเยอะ
แต่ผมซัดเลยผมซัดเลยแต่
เขียวเขียวด้วยเขียว
ๆเขียวๆเยอะ
ผมซัดเลยผมไม่สนใจครับ
นี่
ผมเป็นผมเป็นสายโหดครับ ผมต้องรู้สึกว่า
นี่แฮมเบอร์เกอร์
ทุกอย่างต้องบวกกันเป็นเป็นอันเดียวกันครับ
อ่า
นี่ครับ อร่อยเหาะ
มองกล้องเลย
ครับผมผมมึงรู้ว่าการที่เด็กฝึกงานเอาคืนมันเป็นยังไงครับ
ไป
พี่ท็อปเอาถุงไหม
นี่ผมผม
เฮ้ยเหลือหน่อยดิ
อ่าคำใหญ่คำใหญ่
ไอ้นี่เหลือเยอะแน่นอนจานนี้เหลือเยอะไม่ต้องห่วง
เยอะๆ
โอเค
ผมไม่เน้นรสชาติครับ
เกือบ แล้วเกือบดีนะ
แต่มันก็มีอะไรบางอย่างนะเนี่ยมันต้องมีนี่ด้วยป่ะลอง
เออ เฮ้ยเราสุดเกือบดีนะ
ลองมี
อืม
พอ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 ย่อย
ไอ้นี่ด้วย
มันจะเป็น
อืม
เค็มๆแล้วมี
อืม
หวานปลายๆ
เออพอเคี้ยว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 ไปเกือบดีครับเคี้ยวเคี้ยวไปเกือบดีครับ
อืม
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 หลังจากที่ได้ชิมไปทั้งสองอย่างแล้ว
ครับ
เราจะมาเริ่มตัดสินกันก่อนเลยนะครับ อ่ะนี่ผมขอเริ่มก่อนบ้าง
อ่า
ครับผมผมว่าจานเนี่ยเอาจริงๆก็คือมันมันกินง่ายเพราะว่ามันเป็นของที่แบบว่า
กินง่ายกินง่ายกินง่ายทำมาแล้ว
ยอดฮิตในไทยอ่าทั้งแบบผัดกะเพราเอยทั้ง
เอาอีกอ่า ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องไข่ต้มอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็แต่ผมผิดหวังนิดนึงเรื่องของตอนแรกที่เขาโฆษณาไว้ว่ามันจะจัดจ้านนะฮะมันเป็นเป็น
อ่า ใช่เผ็ด
อ่า
ชื่ออะไรนะ
ร้อนเผ็ดร้อน
จอนนี่จัดจ้านอะไรอย่างหนึ่งอ่าครับผมผมแล้วแบบว่ามีการเพิ่มพริกเพิ่มอะไรไปแต่พอกินแล้วเนี่ยผมว่ามันมันยังไม่จัดพอ
อืม อืม
อ่า
อืมครับผมในขณะที่ไอ้นี่นะครับผม
อธิบายยากอธิบายเป็นรสรสชาติที่อธิบายยากครับ
อ่า คือเขาโฆษณาว่าเหมือนว่ามีครบทุกอย่าง
การ crossover อะไร
อ่า
ซึ่งอ่าซึ่งมันน่าสนใจมันมีทั้ง
พวกนี้
อ่า
รสหวานเอาขนมกับข้าวมากินด้วยกันซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจนะมันมีทั้งแบบว่า
ไป
อ่า
ความเป็นขนมหรือความเป็นข้าวก็ไม่รู้แต่ว่าสิ่งที่อย่างนี้ที่ขาดไปคือถ้าเขาบอกว่ามีครบทุกอย่างมันควรจะมีผักมีอะไรหน่อยป่าวะไหนอ่ามันขาดแบบว่าแบบ
อ่าผักผัก ถั่วถั่วเหรอเออ
อาหารที่ครบห้าหมู่แต่ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันหากินได้ทั่วไปนะในขณะที่อันเนี้ยคงไม่มี
อ่า อ่าอ่า
มีใครทำไม่มีใครทำไม่ต้องกินต่อไปแล้วนะ
ผมให้เฉือนไปนิดเดียว
อ่า
สี่จุดห้า สี่ อ่า
โอเคครับ
อืม
ครับผม
โอเคครับ
สำหรับผมนะครับอย่างที่พี่ซันว่าแหละครับผมว่านี่มันดูโกงไปครับ
อ่า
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 อร่อยไปไม่ดี
มันโกงไปแต่มันกินง่ายมันแบบว่าเป็นอาหารแบบว่าพื้นบ้านพื้นพื้นแต่มันก็โอเครสชาติมันโอเคกินได้กินได้กินได้
ถ้าให้เลือกกินกินอันไหนครับ
อันนี้ <laughs> อันนี้แต่อันนี้ผมค่อนข้างที่จะแบบว่าตอนแรกไม่อยากกิน <coughs> อ่าแต่พอได้กินปุ๊บ
ก็ยิ่งไม่อยากกิน
มันมีความเป็นขนมหวานอยู่แต่พอเคี้ยวไปเรื่อยอย่างที่เชฟบอกนะแบบว่ามันจะมีความกลมกล่อมมันขึ้นมา
ผมว่าเขาเลือกใช้ไข่เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจไข่กับขนมหวานมันควรไปด้วยกันได้
อ่า อ่ามัน มันเลยแบบว่าผมค่อนข้างประหลาดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
นะ
นะ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
แต่ถามว่าจะกินไหมกินอันนี้ดีกว่า
โอเค
เอาคะแนนครับคะแนนครับ
โอเคผมคะแนนนะครับผมผมให้เท่ากันแล้วกัน
อ่า
อ่าสี่สี่ครับ
โอเคครับ
อ่า
อ่าโอเค
ผมว่าต้องพลิกโผแน่นอนครับ พวกผมมีความรู้สึกอันแรงกล้าต่อจานนี้มากจริงๆครับ
เฮ้ย
โห
ผมรู้สึกอย่างนั้น
ถึงแม้ว่าเมื่อกี้คุณจะแสดงสีหน้า
ครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวจะอธิบายครับ ผมว่าเวลาที่เราเดินไปผ่านร้านอาหารนะครับเราเจอร้านอาหารไทยร้านบ้านๆก่อน
เออ
เราก็จะเจอจานนี้ครับ
จริงจังจริงจัง
เราก็เคยเจอเจอจานนี้ครับจานนี้ซึ่งเป็นบ้านๆนะบ้านๆกินง่าย
อ่ากินง่าย
อันนี้ครับพอผ่านไปหน่อยเจอร้านอาหารฝรั่งครับ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
โอ้ยเมนูแปลกๆครับ
ญี่ปุ่นด้วย
ผมเข้าไปลองครับจ่ายแพงครับได้เฮียอะไรมาไม่รู้ครับ
นะ
แต่ แต่กินแล้วมันมันได้อะไรใหม่ๆครับผมรู้สึกมันเป็นการเปิดโลกทัศน์ของอาหารจริงๆอันนี้ผมยอมรับ
มันจดจ
เปิดโลกเปิดโลก
เลยครับ
เปิดโลก
ใช่ครับ
เปิดโลกเปิดโลก
เปิดโลกเลยเหรอ
แปลกดีครับคือตอนกินคำแรกอะแทบอ้วกครับจะอ้วกอย่างเงี้ยครับมันเหมือนกับมันไม่ไม่เข้ากันเลยอย่างแรงฮะ
เออ เออ
แต่พอแต่พอเคี้ยวไปเรื่อยๆค่อยๆกินค่อยๆกินเนี่ย
ชาเขียวพี่ชาเขียว
เหมือนกับรสชาติแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยมัน
เข้ากัน
มันพึบๆเข้าไปครับแล้วก็รวมกันเป็น
อ่า
รสชาติที่
ำยากจะลืมเลือน
ยากจริงครับยากจะลืมจริงมันเด่นครับ
เออเด็ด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 
สุดยอดสุดยอดผมอยากกินอีกครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินต่อเดี๋ยวค่อยกินต่อ
ไอ้เหี้ย
เย้
ครับ
ครับคะแนนครับ
โอเค
ผมให้คะแนน ชามนี้สามครับนี่ห้าคะแนนเลยครับ
เย้
ยอดครับยอดแนวคิดทุกอย่างดีมากครับ
มาครับมาครับ ตอนนี้ตอนนี้เป็นยังไงครับ
ครับผมครับสรุปคะแนนครับ
ครับผม ตอนนี้คะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับ
ช่วยแสงสว่างมากใช่ไหม
<laughs> กันชนะไปด้วยคะแนน สี่สิบหก ต่อ สี่สิบห้าจุดห้า ครับผม
โอ้ ชนะไป ศูนย์จุดห้าคะแนน
ใช่ครับ
โอ้
ขอบคุณพี่ซัน
เขาเสียใจมากครับเขาต้องกินครับเขาเป็นคนนี้เสียใจแล้วต้องกิน
โอ้ครับงานดีครับงานดีครับ
สิ่งที่
อ่าทำดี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 คนที่ชนะได้แก่ คุณกันครับผม
ผลนะครับผม
มันเป็นอย่างนี้นี่เอ
เอ้
ง
ย
ครับความง่ายยังความเรียบง่ายยังคงชนะนะครับผม
เออเรียบง่ายเรียบง่าย
โอเค
ง่าย
สำหรับคนชนะได้อะไรครับ
ได้อะไรดีวะ
ได้เสียงปรบมือและคำสรรเสริญครับแค่นี้ครับ
ครับผม
ได้
ชามนี้ครับ
ได้กินยัง
ชามที่อร่อย
ได้กินจานนี้ครับได้กินจานนี้ให้หมดครับ
ครับผมก็จบไปอีกครั้งนะครับสำหรับเลสอะไรก็ไม่รู้นะครับก็ยังคงไม่รู้เรื่องกันอยู่เช่นเดิมนะครับผมก็ คลิปในครั้งนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าความจริงแล้ว
จะมีสาหร่ายอร่อยมันจะเค็มขึ้น
อ๋อ
เป็นไอเดียที่เกิดมาจากให้เด็กฝึกงานทั้งสองคนนะครับผมคิดว่าจะถ่ายคอนเซปต์อะไรเล่นกันครั้งนี้แล้วก็เป็นไอเดียของ
ว่ามา
เดอะติงอ่าครับผมติ่งลมหวนชวนหิวนะครับผมเราก็จะมาเจอกันอีกในคลิปหน้านะครับผมติดตามคลิปของ
ผมเอง ใช่
Let's Comic ได้นะครับที่ Channel Let's Comic ใน YouTube นะครับผมกด Subscribe ได้เลยนะครับผมนานๆทีจะมีคลิปมาให้ดูกันนะครับผมกดไว้จะได้โผล่มาครับผม
อ่า
ครับให้กำลังใจกันได้ติชมหรือว่ามีไอเดียอยากให้เราทำอะไรก็พูดคุยกันได้เลยที่ช่อง Channel Let's Comic ของเราครับผม
ครับผม
หรือที่แฟนเพจ
ตอนนี้ อ่าเออมีแฟนเพจด้วยเกือบลืมไปแฟนเพจ facebook dot com slash letscomic ครับผม L Let's Comic นี่มี N นะ L E T C O M I C เดี๋ยวขึ้นไว้
อ่า
โอเค ครับผมตอนนี้กรรมการขอตัวไปกินต่อก่อนนะครับมันอร่อยจริง
อร่อยอร่อยอร่อย
อันนี้จานนี้ใช่ไหม
ๆอันนี้
เริ่มได้
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
รสเปรี้ยว
ครับผมสวัสดีครับ
โว้